วันนั้นอะใช่ไหม วันนี้นะคะออเดอร์สุดท้ายของเรานะคะเป็นเครปจัดหนักนะคะเขียนชื่อด้วยบวกเพิ่มห้าสิบบาทเป็นสามร้อยห้าสิบนะ แบ่งครึ่งไส้คาวหวานเหมือนเดิมนะคะอันดับแรกเช็คเตาก่อนว่าร้อนพอไหมนะคะหยดน้ำลงไป โอเคความร้อนโอเคแล้วนะคะลงแป้ง แป้งนะคะเรียบร้อย แล้วก็จุดแก๊สนะคะ ครึ่งหนึ่งเป็นไส้คาวครึ่งหนึ่งเป็นไส้หวานนะคะไส้คาวมีพริกเผาปูอัด ไข่กุ้งหมูสับยำสาหร่ายนะคะแล้วก็ไส้หวานเป็นนูเทลล่าฝอยทองบราวนี่เยลลี่แดงลูกเกดนะคะตามนี้เนาะ ทาเนยอ้ายทามาการีน
ลังละพันห้าห้าร้อย
ตอนนี้คือนูเทลล่านะคะเพิ่งเปิดถังใหม่มันหนักมาก หนึ่ง
มันใส่
ปูอัด ควรจะให้ จะทำเร็ว เทคนิคไม่มีอะไรเลยนะคะถมอย่างเดียวค่ะ วางถมถมเข้าไปนะคะ
บอกพี่น้ำมนต์เอามาว่าส่ง ไปได้ไหม มาส่งได้ไหม
ฝั่งนี้ใส่ฝอยทองนะคะ
หนูจะผ่านกล้องตอนถ่ายคลิปทุกทีเลยอะ
ไม่เป็นไรเราจะได้ดังลูกเอาผ่านเลย ฮึบเดี๋ยวพี่
ใครอยากผ่านอะ
เดี๋ยวพี่ให้พี่ก๊อฟตัด ตัดออก เห็นทุกคลิป ตัดออกแต่เห็นหน้าโกกิทุกคลิปนะครับ
งง
เจ๊โกกิมีอันเคฟเย็นด้วยนะลูกเอาไปล้างยัง เขาราดซอสพริกกับมายองเนสนะคะราดซอสพริกมายองเนส ป้านี่นะคะราดไปเลย ฉ่ำแฉะแน่นอน <laughs> ฝั่งนี้ก็จะเหลือเป็นบราวนี่ลูกเกดโอเคใส่ลูกเกดใส่บราวนี่ก่อนดีกว่าว้าวบราวนี่จะสวยมากนะคะบราวนี่เป็นสูตรที่ร้านนะคะตีอบเองนะ นี่ ความฉ่ำ แล้วก็ไม่ได้อบขาแยกนะ เพราะว่า ขี้เกียจ บางครั้งทำหลายอย่างมันก็เหนื่อยเนาะ ก็ทำบ้างลืมบ้างนะคะ ตามอารมณ์ฉัน ขยับน้องหน่อยจัดน้องให้มันดูงาม ตา ลูกเกดเลยจ้า ก็โป๊ะไปเลยจ้า ทำไมถึงใส่ยำสาหร่ายทีหลังนะคะ เพราะว่าเขาทานได้เลยนะ ไม่จำเป็นจะต้องผ่านความร้อน ดังนั้นสามารถอยู่ข้างบนได้โดยที่ไม่โดนความร้อนนะคะ ส่วนหมูสับเราก็ทำการผัดลวกลวนอะไรของเราเสร็จสับแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ แป้งน่าจะไหม้แล้ว <laughs> เราก็แซะนะคะ ใช้ที่ยกพิซซ่านะคะ สั่งได้ในแอป แอปส้ม เพราะว่าตีสั่งมาจากแอปส้มนะ นี่แล้วเราก็ยกเขานะคะ เพื่อย้ายมาในถาดพิซซ่าของเรานะคะ กล่องพิซซ่า นี่ นะเสร็จแล้ว เหลือ อันนี้เหลือเยลลี่แดงปะ เยลลี่แดงกับ ไข่กุ้ง โอเค เยลลี่แดงไม่ต้องผ่านความร้อนก็ได้เนาะ เพราะว่าถ้าผ่านความร้อนก็คือละลายนะคะ น้องตุยเลยนะคะ น้องก็เละเป็นน้ำ บางทีการใส่ลงไปร้อนๆแบบนี้เขายังละลายเลยนะคะ ตีโดนลูกค้า complain เหมือนกันนะ เรื่องที่แบบเยลลี่ละลายนะ บางทีก็ต้องขึ้นมาใส่บน คือพับเสร็จแล้วต้องขึ้นมาใส่ข้างบนนะคะ เนี่ยแผ่นนี้จุกมาก ตักเยลลี่หมดไปกล่องนึงแล้วมั้ง <laughs> เหลือไข่กุ้ง นี่นะคะ ไข่กุ้ง ก็ตักตักเกลี่ยนะคะ โปะโปะเกลี่ยนะคะ ให้มันดูน่ากิน โปะโปะแล้วก็เกลี่ย เจ๊ชอนปะ อ๋อ เจ๊ชอนสั่งเค้กลูกอยู่ในตู้เย็น อันช็อกโกแลต โอเค หมดกล่องพอดีนะคะ เรียบร้อย สวยงาม สามร้อยบาท โอเค ยัง หนูแถมไปให้แล้วจ้ะ แต่มันจะปัก มันจะปักลงไหม ลง